ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ คนจะรวยช่วยไม่ได้สามราศี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคใหญ่ ดวงรวยมาก เตรียมตัวจับเงินล้าน ดวงชะตาฟ้าเปิด อันดับหนึ่ง ได้แก่ชาวราศีสิงห์ ถือว่าเป็นอีกราศีที่ดวงการเงินมาแรงมากในช่วงนี้ เป็นราศีที่ดวงการงานก็โดดเด่นไม่แพ้การเงิน มีโอกาสหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด เรียกได้ว่าดวงมีเกณฑ์รวย ช่วงนี้หากคุณกำลังคาดหวังสิ่งใดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ๆ การงานของคุณจะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หากการขอสินเชื่อ ขออนุมัติจะสำเร็จไปตามหวัง ช่วงนี้ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือลงทุนจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด โอกาสรวยมาตรงตามที่ใจต้องการแล้ว อันดับสอง ชาวราศีมีน ราศีมีน ดวงชะตาของคุณดีมาก โดยเฉพาะกลางเดือนนี้เป็นต้นไป เรียกได้ว่าดวงมาฟ้าเปิด ชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ใครที่ติดขัดจะหายติดขัด ชีวิตการเงินจะรื่นไหลมากกว่าช่วงที่ผ่านมา แถมช่วงนี้มีโอกาสจะมีรายได้มากขึ้นจากความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการได้ผลตอบแทนจากการทำอาชีพเสริม หรือการลงทุน การเก็งกำไร มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ สมดังใจปรารถนา ชีวิตของคุณจะร่ำรวยเงินทองล้นฟ้า มีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง เศรษฐีหน้าใหม่อาจจะเป็นคุณ สุดท้ายนี้ ชาวราศีธนู ในบรรดา สิบสอง ราศี ยกให้เป็นชาวราศีธนูเลยก็ว่าได้ ที่โดดเด่นในเรื่องของการเงิน บอกเลยว่าดวงดีมากๆ เหตุเพราะดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ทับในดวงชะตา ส่งผลทำให้ดวงการเงินของคุณนั้น รุ่งพุ่งแรง ทะลุเพดาน อยู่ดีๆ ก็มีโอกาสที่เงินทองเข้ามาในชีวิต หากทำงานประจำ มีโอกาสรับทรัพย์หนัก ธุรกิจของคุณก็สามารถลืมตาอ้าปากได้แล้ว มีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ ความรวยจะมาปรากฏเด่นชัดขึ้น เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี ชีวิตหลังจากนี้มั่งคั่งร่ำรวย ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ